สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศพักแรม อ้าว วันนี้พักไหน
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พักไหนเนี่ย
อะไรครับ
วันนี้พักที่ไหน
นี่ครับผมศาลาเนี่ยครับ
อ๋ออยู่ศาลานี้
ครับ
เออ <coughs> โอ้ สวัสดีครับ เสือซุยเนี่ย
แกงเห็ดแซ่บปะ
กำลังหาหมูมันใส่อยู่
เอาหาหมูมันลองดู
เออ
น่าจะมีหมูแถวนี้
ว่าตัวเดียวมะม่วงพันธุ์ใดนี่
เฮ้ย
นี่ คือมีหน่วยมันหล่นอยู่นี่
เอามาแล้ว
เจ้ ว่าเป็นต้นมะม่วงสายพันธุ์ใหม่ บรรยากาศรถทีมงานเฮาครับพักแรมอยู่ในวัดครับมื้อทำการแสดงที่โรงเรียนครับ วันนี้มาพักพายอยู่กับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ มาแต่หน้าบ่พ่อใหญ่
ครับไปเบิ่งหน้ามากครับ
โอ้ ปลาขึ้นดีบ่ บรรยากาศหม่องพักแรมครับพี่น้อง เออ พาพี่น้องย่างเบิ่งสถานที่หม่องพักแรม ครับ ตรงนี้จะเป็นครัวครับของพ่อใหญ่แหลมครับ พักอยู่ที่อำเภอโนนนาไร่ครับ ขยับไปใช้เนาะรถเวทีนี่เนาะ ขยับหาไฟ ทีมงานแดนเซอร์ทีมงาน นอนอยู่นี่ครับ ขยับหาเชื่อมไฟนำกันละ เราต้องใส่พัดลม บรรยากาศ ซุมนี้เตรียมทานหาแนวอย่างแล้ว
เก็บของกันนะจ๊ะ
คือเตรียมทานสิไปใส่ เฮ้ยอำ เตรียมทานสิไปใส่ ฮะ
เอาไปไม่กินโรงเรียนป่ะ
ไปโรงเรียนเอาไปนอนพุ่นบ่ซุนหนึ่ง อ๋อ เอาเอา ไปนอนรอจะตั้งเวทีครับมื้อเช้าคงจะตั้งแต่เช้า ครับทีมเวทีสิออก สิไปนอนโรงเรียนส่วนหนึ่ง โอ้ย บรรยากาศเพิ่นครับ สถานที่วัดว่าอารามเพิ่นกว้างครับกว้างกว้างกว้าง เป็นลานที่กว้าง บรรยากาศเป็นลานกว้างครับ ซุมนี้ถือสาดไปใช้นอกบ้านนะ เจ้าถือสาดไปใส่ยายแมว
ไปนอนโรงเรียนค่ะว่า
โรงเรียนอยู่ทางไหน นี่บ่ รถทีมงาน เวทีครับ ตกลงกันคือสิไปนอนโรงเรียน บ่แน่ใจว่าโรงเรียนไปทางไหน ครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือ ไปพุ่นส่วนหนึ่งก็นอนอยู่พี่ อ๋อแสดงว่าโรงเรียนไปทางพุ่น ครับ บรรยากาศ ของ มือพักแรมครับ เราพักกันอยู่ที่อำเภอโนนนารายณ์ อบต.ระเวียง บรรยากาศ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ขับมอเตอร์ไซค์แม่ ก็จะเห็นภาพสยอง อ่ะครับ คลิปนี้ก็จะฝากพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยนะครับผมขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปครับผมขอบคุณครับผม